สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีห้องสวยมากๆค่ะ มาฝากทุกคนกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และห้องแบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่รับแขกให้เรียบร้อยนะคะ ภายในห้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ล้างจานค่ะ ตู้เย็น เตาไมโครเวฟ มีทีวี โซฟาให้โต๊ะกลางให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอนแบ่งออกเป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนรองค่ะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่มีเตียงขนาด ห้า ฟุตให้พร้อมที่นอน และยังมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อยค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ห้องสวยมากๆค่ะ วิวดีไม่บล็อกแน่นอนค่ะ และนะคะภายในห้องนะคะยังมีแอร์ให้ห้องทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็น สาม ห้องนะคะ มีแอร์ให้ทุกห้องค่ะ และถัดมาเป็นในส่วนของห้องนอนรองค่ะ มีเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตให้ค่ะ ห้องนี้มีระเบียงแล้วก็เครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าที่นอนได้ สอง ห้องนะคะ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ สวยมากๆ สนใจเช่าติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ